สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี เอฟ ซี อันเป็นเธอรักเลยคิดถึงสุขสุขคนพี่น้อง เช้านี้นะคะเฮากะง่ายๆกับอาหารเที่ยงบ่แม่นบ่แม่นเช้าแล้วพี่น้องจะกำลังสิบ่ายโมงแล้ว พี่น้องเอ้ยยายบลเฮ็ดข้าวผัดง่ายๆนะคะ เฮ็ดข้าวผัด เอาสิกินอันนี้ละมื้อนี้ ช่วงแลงก็จะเป็นอาหารว่างหรือของอาหารเบาๆเช้านี้กินข้าวก่อนโอ้ยยายบลเมื่อยพี่น้องยายบลเมื่อยเมื่อคืนพากันนอนดึกหลายกับ นอนดึกย้อนมาหยังล่ะพากันเบิ่งหนังนั่นแหล้วยายบลก็กินยาหอมตัวบัดนี้พี่น้อง ยาหอม เตรียมจานมาไว้พ่อใหญ่ตักข้าวแล้วไปทางไหนอีกแล้วบุ เราไปทาสีห้องพี่น้อง ชงยาหอมกินก่อนบ่ไหววินวินเป็นวินวินเลย วินวินยายบลน่ะบ่ไหวแล้วพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวยายบลจะพาไปเบิ่งห้องที่พ่อใหญ่เราทาเราเฮ็ดได้หลายเติบแล้วเด้ เพิ่นว่าเธออย่ามาจับเด้อเธอมาจับเด้อเพิ่นว่า ฉันทาฉันเพิ่งทาสีเพิ่นว่า ฉันเพิ่งทาสี เห็นเห็นเงียบเงียบนึกว่ามันไปไส แล้วก็ซ่อมของเราแล้วก็ เฮ็ดของเราเรื่อยๆของเรานั่นแหละพี่น้อง เราเฮ็ดบนหันเฮ็ดบนนี่ มีบนประตูขึ้นมา ประตูขึ้นมาจากข้างล่าง เพิ่นก็ เอานั่งห้านเอานั่งห้านตัวนี้ขึ้นมาตีละแนงตีหยังแล้วก็ทาสีทาหยัง อืม เบิ่งเบิ่งบนหนังบนนอนบนนั่งเล่นเบิ่ง เบิ่ง มีมี มีมี พี่น้องว่าอีหยังอ่ะอยู่ พี่น้องว่า พี่น้องว่าอีหยังล่ะอยู่หั่นนะมีมี มีมีมานอนเล่นอยู่นี่โอ้คักเนาะ สนุกสนานเลยมีมีอ่ะ มีมีกุชชี่ไปไหนล่ะลูกเบิ่งลมแห้งแห้งพี่น้องเบิ่งลมข้างนอกยังแห้งขนาดเลย นี่เราเฮ็ดไว้ให้นั่งเล่นแหละแต่ยายบลบ่ได้ออกมานั่งดอกพี่น้องเพราะว่าหยัง บ่ได้ออกมานั่ง เพราะว่ามันยังบ่เรียบร้อยแล้วก็มันหนาว อากาศมันบ่ได้ว่าแบบว่า อืมเราเปิดหน้าต่างลมพัดเข้ามาเย็นโอ้ยหนาวเด้อล่ะ อัน ข้างนอกนี่มันบ่ได้แบบว่ามันบ่ได้มี บ่ได้มีฮีเตอร์บ่ได้มีแบบว่า อากันความหนาวเย็นนะแม่พี่น้องแต่ว่าถ้า ถ้าเฮาอ่ะต้องการแดดเออมันก็จะมี แสงแดดลอดกระจกเข้ามามันก็จะอุ่นจังซี่นะพี่น้องเห็นบ่ อืม โต๊ะเราเฮ็ดไว้นั่ง นั่งกิน ลมส้มวิวกินข้าวกินหยังก็ได้นี่เราเปิดหน้าต่างมันบ่มันก็หนาวติล่ะบัดนี้พี่น้อง หนาว เปิดประตูเปิดหน้าต่างลมมันก็โกก ลมมันพัด เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวยายบลจะกินข้าวกับพ่อใหญ่กัน ก็กับพ่อใหญ่จะข่าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ